ดีจ้า ยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกท่านเข้าสู่channel ของนวาดแอลเกลือ อีกครั้งด้วยนะ หลังจากที่ หายไปเกือบ สอง เดือนเลยนะ กับการทำคลิปก็กลับมาแล้วเนาะวันนี้ก็จะเป็นคลิป เรียกว่ายังไงดีล่ะ แนะนำดีไหม ไกด์ดีไหมนะสำหรับ การเก็บเพชรในเกม Genshin Impact เนาะเพราะว่าช่วงนี้มีแต่ waifu แล้วก็ husbando เข้ามาเต็มเลยพร้อมกับ map ใหม่นะ หรือก็คือ map ซูเมรุใน patch สามจุดศูนย์ นั่นเอง เหล่าตัวละคร waifu และ husbando ที่เข้ามาก็ไซโนเอยนีรูเอยก็ทำให้เรารู้สึกอยากจะกดมันซะทุกตัวเลย แต่ว่าเพชรไม่พอเราต้องทำยังไงดีเนาะ คลิปในวันนี้ก็จะมาบอก trick ของเรานะในการเก็บตัวละคร ให้มีหลาย ๆ ตัวเนาะหรือว่าเก็บตัวละครที่เราชอบให้ได้เยอะ ๆ เนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นการแชร์ trick ของเราเองในการเล่นเกมเกมนี้ให้มีตัวละครเยอะ นะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่วาฬนะ เราเติมทุกตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องอทำยังไงบ้างให้เรามีตัวละครเยอะๆโดยที่เราเติมน้อยที่สุด โอเค เรามาเริ่มกันเลย ข้อแรกก็คือพยายามเคลียร์คอนเทนต์ต่างๆ ที่แจกเพชรให้เรา ให้ได้เยอะที่สุด ในความหมายของเราคืออะไร หมายถึงว่าอะไรก็ตามที่เกมให้มาเราฟรีๆ ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ quest รายวัน เนื้อเรื่องที่แจก quest เนี่ยพยายามเคลียร์ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเคลียร์เพชรพวกนี้อย่างแรกเลยคือมันได้ฟรี มันเป็นอะไรที่เราได้ฟรีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการเคลียร์ quest รายวันเนี่ยเป็นอะไรที่ช่วยให้เราเก็บ rate ได้ อย่างที่เราบอกไปมันทำให้เราสามารถหาทรัพยากรมากดได้เนาะอันนี้คือเบื้องต้นมาก อันนี้เราเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้อยู่แล้วนะ quest รายวันเนื้อเรื่อง อะไรพวกนี้เราเชื่อว่าทำได้ แล้วก็การเปิดกล่อง การเปิดกล่องแล้วก็ทำ puzzle ในเกม ซึ่ง puzzle ในเกมนี้ก็แจกเยอะเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นกล่องปริศนาเอ่ย กุญแจเอ่ยการปลดล็อกเสาเอยอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแจกเพชรคร่าวๆเหมือนกัน ก็จะรวมอยู่ในข้อที่หนึ่งก็คือ การพยายามที่จะเคลียร์คอนเทนต์ที่อยู่ในเกมสำหรับสายฟรีให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นพวก Abyss หรือเนื้อเรื่อง Hangout ต่างๆ อะไรพวกนี้ก็พยายามจะเคลียร์ แล้วก็ยังจะมีรวมส่วนของอีเวนต์เข้าไปด้วย อีเวนต์ประจำ patch อะไรต่างๆ ที่อัปเดตเข้ามาในทุกๆ patch แล้วก็พวกเอ่อ quest ระดับตำนานของตัวละครก็พยายามที่จะเล่นให้หมด อันนี้เป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่ทำให้เราสามารถหาเพชรได้ แล้วก็ เอ่ออีกอย่างหนึ่งที่เราจะแนะนำให้สำหรับคนที่ มีงบนิดหน่อย เรารู้สึกว่าอยากจะเติมอยากสนับสนุนเกมนิดหน่อย เราขอแนะนำพรแห่งดวงจันทร์ อันนี้เป็น หนึ่งใน quality item ที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างมากหลายนะ ง่ายๆก็คือถ้าคุณเติมแห่งพรเอ้ย ง่ายๆก็คือถ้าคุณเติมพรแห่งดวงจันทร์มันจะแจกเพชรให้คุณ เก้าสิบ เม็ดเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน เอ่อพรแห่งดวงจันทร์เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเอ่อในเกมหลายๆเกมอย่างเช่น Alchemy Star เนี่ยมันก็จะมีระบบคล้ายๆกันที่เป็นระบบพาสรายเดือนที่จะแจกเพชรใช่ไหมสำหรับ Genshin เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะคุ้มเพราะว่าเอ่อพรแห่งดวงจันทร์เนี่ยมันให้จำนวนเพชรเกินครึ่งหนึ่งของกาชาที่มันให้กดนั่นหมายความว่าเรารู้สึกว่าหนึ่งวัน มันได้เก้าสิบ quest ประจำวันมันได้หกสิบรวมกันมันได้หนึ่งร้อยห้าสิบ กาชาหนึ่งลูกในเกมนี้ใช้เพชรกดหนึ่งร้อยหกสิบนั่นหมายความว่าหนึ่งวันคุณแทบจะการันตี ได้เลยว่าคุณสามารถกดกาชาได้วันละครั้ง อันนี้คือข้อดีมากๆของการที่เติมพรแห่งดวงจันทร์ แล้วก็ถ้าเราเติมพรแห่งดวงจันทร์เนี่ยมันจะได้ เอ่อคริสตัลมาฟรีสามร้อยนั่นหมายความว่าเราก็มี ทุนทรัพย์ในการกดกาชาเพิ่มอีก หนึ่งถึงสอง ลูกได้เลย อันนี้คือข้อดีมากๆสำหรับคนที่อยากเล่น Genshin สายอ่าไม่ไม่กล้าพูดว่าเป็นสาย free to play แต่ว่าอยากเป็นสายประหยัดอยากเติมนิดเดียวอ่ะไม่อยากจ่ายเยอะเลยอ่ะเกมก็แบบไม่อยากฉันมีเงินฉันอยากไปกินข้าวมากกว่าก็แบบเติมแค่นิดหน่อยอยากเติมแค่นิดหน่อยเนี่ยแนะนำพรแห่งดวงจันทร์เป็นอันที่ดีมาก เอ่อในส่วนของ Battle Pass นั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นเอ่อ quality item สำหรับการเอ่อเติบโตมากกว่าการที่จะเอามากดกาชาเนาะเพราะฉะนั้นเราจะไม่แนะนำให้เติม บี พี เนาะ แล้วก็เรามีอ่าทริคในการแบ่งว่าเราควรจะกดแบบ สะสม rate หรือว่าดองเอาไว้ดี การสะสม rate คือการอย่างที่เราบอกว่ากดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆนะข้อดีกับข้อเสียของการดองเนี่ยมันจะต่างกัน การดองอ่ะมันคือการที่เก็บกาชาไว้แล้วกดตู้ที่เราอยากได้เนาะข้อดีของการกดไปเรื่อยๆก็คือการสะสม rate ผ่านตู้แบบนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันจะทำให้ ไอ ดี ของเราเติบโตเอ๊ะเติบโตยังไงล่ะก็คือตัวละครสี่ดาวของเราอ่ะมันจะปลดดาวมากขึ้น ในเกมนี้ตัวละครสี่ดาวส่วนใหญ่เวลามันเข้ามาในตู้กาชามันจะเข้ามาพร้อมกับตู้กาชาห้าดาวอยู่แล้วมันจะมีสามตัวเนาะเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะปั้นให้ตัวละครสี่ดาวเก่งด้วยก็จะได้อานิสงส์ตัวนี้ไปเพราะว่าคุณเชื่อเถอะว่าการที่จะออกห้าดาวในสิบโลแรกอ่ะมันยากพอสมควรเลยเพราะฉะนั้น เอ่อ การที่เราได้สี่ดาวมาหลายๆตัวมันจะช่วยให้เราสามารถทำให้ ไอ ดี เราเติบโตมากขึ้นได้แถมอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราดอง rate แบบอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราได้สีดาวหลากหลายมากขึ้นนั่นเอง การที่เราได้ตัวละครสี่ดาวซ้ำ มันจะได้สิ่งที่เรียกว่า เอ่อ ดวงดาวอะ เราจำชื่อไม่ได้ เราจะขึ้นรูปให้แล้วกัน อันนั้นอะเราจะได้มา ซึ่งมันจะทำให้เวลาเราได้ปกติอะ ถ้าเราได้สี่ดาวที่ยังดาวไม่เต็มเราได้ซ้ำ เราจะได้เป็น เอ่อ ที่ปลดกลุ่มดาว แล้วก็ไอหินเนี่ยสองอัน แต่ถ้าเราได้สี่ดาวที่มันปลด ปลดแบบปลดหกแล้ว ปลดเต็มแล้วอ่ะ มันจะเพิ่มเป็นห้าอัน แล้วไอเหรียญห้าเหรียญเนี่ยมันสามารถเอาไปแลกที่กดกาชาได้ แล้วหมายความว่าการที่คุณได้ตัวละครสี่ดาวซ้ำในหนึ่งโล มันจะทำให้คุณในโลนั้นอ่ะ คุณสามารถกดกาชาได้สิบเอ็ดโล เอ๊ะ ดูงงใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงที่รู้สึกว่าค่อนข้างจะ เอ่อ ตลกด้วย เพราะว่าถ้าเราได้อาวุธเนี่ยก็ไม่ขำไม่ออกเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มมานะ อันนี้ช่างมันเถอะ โอเค อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่ง แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันจะทำให้คุณ เอ่อ มีโอกาสออกตัวละครที่คุณไม่ต้องการมากขึ้น อย่างเช่น ถ้า อ่า ตู้ห้าดาวเป็นตัวละครที่คุณไม่ชอบแล้ว เอ่อ อย่างที่เราบอกไปว่าไม่แนะนำให้เชื่อในเรทกาชาที่มันต่ำว่าจะออกภายในสิบโล แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันไม่มี การที่ เอ่อ เรากดไปเนี้ยมันมีโอกาสออกห้าดาวอยู่แล้วเนาะ ถ้าเราออกห้าดาวในตัวละครที่เราไม่ต้องการ มันก็จะเป็นอะไรที่โซแซสมากๆนะ อันนี้คือข้อที่ต้องระวัง ส่วนสำหรับสายดอง อันนี้เราแนะนำสำหรับคนที่อยากจะแบบ อืม แพทหน้า จงลี่ ชาย อายาโตะ อิโตะ อยากได้มาก เตรียมกด อย่างเงี้ย คือแบบรอกด สำหรับคนที่รอกดแนะนำให้ดองแล้วกดทีเดียว เพราะว่ามันการันตีได้เลยมากกว่านะ แล้วก็อันนี้จากประสบการณ์ตรง เรารู้สึกว่าถ้าเรากดกาชาแบบสิบโลทีๆอ่ะ รู้สึกทำไมห้าดาวมันออกง่ายจัง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้คือแบบ แล้วฉันอาจจะคิดไปเองก็ได้ แต่ว่ามันเป็นบ่อย รู้สึกว่าตอนที่เติมออชายอ่ะ รู้สึกว่าห้าดาวออกง่ายๆ อะไรแบบนี้ เออ แต่ช่างมันเถอะ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็เอ่อหายไปสองเดือนเลย เอ่อ หวังว่าทุกคนจะ เอ่อ ไม่ลืมเรานะ ก็จะพยายามทำคลิปให้บ่อยขึ้นเนาะ ก็ขอฝากช anel น้อยๆของเราไว้ด้วยนะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ไว้จะมาบ่อยๆจ้า บ๊ายบาย